ทำไมฉันรู้สึกว่าผู้จัดการคนใหม่ หน้าเหมือนไอ้เบลเพื่อนสนิทฉันเลยอะอ๋อ ต้องใช่เบลแน่ๆเลย ไอ้เบล <laughs> แหม แกมาเป็นผู้จัดการที่บริษัทฉันไม่เห็นบอกฉันก่อนเลย เฮ้ยดีใจอะ
เธอเป็นใคร
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ คือที่ฉันเล่นไม่รู้เรื่องอภัยให้ฉันเถอะนะคะคุณเบล นี่แน่อับห้อยอะไรนะฮะแล้วก็อีกว่าห้อยอะไร แกนี่ อ้าว เธอไม่ใช่ เบลเหรอคะ แต่ว่า หน้าเธอเหมือนเพื่อนสนิท